ทำไมสี่เหลี่ยมรูปว่ามันยากจังเลยนะ ทำไมสี่เหลี่ยมรูปว่ามันยากจัง
แล้วทำไมครูสอนไม่ตั้งใจฟัง ถ้าไม่เข้าใจพี่จะสอนให้ฟังตั้งใจฟังนะ
จะหาพื้นที่สุดก็มีนิดเดียว1/2คูณของเส้นทแยงมุมสูตรง่ายๆจำไว้ให้ แต่ถ้าจะหาความยาวรอบรูป
สูตรก็มีง่ายๆเหมือนกัน แค่นำทุกด้านมาบวกกันจำไว้ให้ดีนะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว จะหาพื้นที่สุดก็มีนิดเดียว1/2คูณผลคูณของเส้นทแยงมุมสูตรง่ายๆจำไว้ให้ดี แต่ถ้าจะหาความยาวรอบรูปสุดก็มีง่ายๆเหมือนกัน แค่นำทุกด้านมาบวกกันจำไว้ให้ดีนะ
ทุกคนครับช่วยผมด้วยมันจะไล่ตอกผมมันจะไล่ตอกผมมันจะไล่ตอกผม มันจะไล่ตอกผมมันจับผมเลยมันจับผม มันจะไล่กับผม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 